สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อัปเดตคอกเออแม่มีนานะคะเนาะสำหรับคอกนี้ก็มีผู้ปกครองเอาตัวผู้สองตัวเนาะเออมีมานัดเลือกตัวที่ฟาร์มกันวันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้เนาะสำหรับคอกแม่มีนานะคะ ยังยังตามหาผู้ปกครองอีกตัวผู้สองตัวเมียสามนะคะ พร้อมรับไปกอดได้ตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมเป็นต้นไปเนาะสนใจก็ทักละกันเนาะโอเคนะคะ น้องตัวกลมแข็งแรงกันทั้งเจ็ดตัวนะคะคอกแม่มีนามีเจ็ดตัวนะคะโอเคเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะก็เริ่มหัดให้กินอาหารแล้วค่ะเดี๋ยวน้องทานเก่งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่า อ่าเอาตัวนี้ก่อนละกันอ่า ตัวนี้อ่าตัวผู้ค่ะ นี่นะคะ เนาะ ตัวที่สองนะคะ ตัวเมียค่ะ เนาะ ตัวก็ไล่ๆกันนะคะตัวที่สามนะคะตัวผู้ค่ะ นี่เนาะ ก็ตัวเท่านี้นะฝ่ามือนะคะตัวที่สี่นะคะ ตัวเมียค่ะ แบลๆนะคะกลมๆทุกตัวเลยค่ะตัวที่ห้านะคะ เออตัวผู้ค่ะ เนาะ ตัวที่หกนะคะ ตัวเมียค่ะนี่นะคะ น้องตัวเมียนะคะอ่าตัวสุดท้ายนะคะตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวผู้ค่ะนี่น่ารักเลยนะคะ เนาะโอเคก็อัปเดตให้ดูการเติบโตของน้องนะคะเดี๋ยววันเสาร์เจอกันสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะสำหรับเออคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาเลือกตัวน้องที่ฟาร์มนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ